ดีแม็กงวด เจ็ดพัน นะฮะใครไม่เอาก็ไม่ต้องเอาครับ <laughs> ฟรีจองบัตรหนึ่งใบ สี่แสนสามหมื่น นะครับงวด เจ็ดพันสองร้อย ตลอดสัญญาคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบหก นะครับผมรถมาแบบนี้ภายในเดิมๆสวยๆน็อตเดิมทุกอย่างไม่มีแกะไม่มีถอด เลขไมล์น้อยด้วยนะครับหลักหมื่นกิโลนะฮะแบบนี้ ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับเกียร์หกสปีดเครื่องเล่นธรรมดาเบาะผ้านะฮะได้ชุดแต่ง X Series นะครับผมแต่รถเป็นตัวธรรมดาเออ เจ้าของเดิมนี่ชอบ X Series งบไม่พอนะครับเอาแบบนี้แหละนะฮะจองบัตรใบเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่ดูการโหลดก่อนไม่ไงสี่นิ้วสอดนะครับสีขาวสวยๆงามๆเลยนะฮะดูห้องเครื่องหน่อยไหม นี่มาดูห้องเครื่องหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับก็เดิมๆไม่มีการโมท่อเดิมทุกอย่างคันหน้าสวยๆ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนี่นะครับเขากำลังมากระแสเลยนะพ่อน้องออนิวแม่น้องออนิวนะครับนี่ก็ออนิวแต่ว่าตัวเก่านะสนใจคันนี้นะครับเบอร์โทรลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปจ้ะกดโทรหรือ add ไลน์เข้ามาครับผมต่างจังหวัดบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอน